ไม่เคยจะเข้าใจ ว่าทำไมต้องยอมรับมัน
เอาโยก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Lucky นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน ไม่ใช่สอนสิ ก็มารีวิว mod Lucky Block แล้ว ถ้าพวกคุณสงสัยว่าทำไมผมถึง ไม่มีกล่อง Lucky ครับอ๋อก็มันก็เป็นกล่องนี้ครับ เป็น Block of Gold เห็นไหมครับ ถ้าสงสัยว่ามันมีอะไรดี ก็ดูนี่ครับ ก็กด อ๋อก็ได้ Emerald ได้เป็น mod ที่เอาไว้เล่น สนุกสนุก อันนี้ไม่เอาก็แล้วกัน ก็จะมาสุ่ม แค่นี้นิดๆหน่อยๆ32โอ้สิวเสียไปอีกนิดนึงนะ เห็นไหมครับ ตะกี้ก็โดนแบบนี้แหละ แล้วก็ขุดไปอีก ชุดเกาะ พุบ ก็ ว่าจะโดดคิวจาก ก็ ไปอีก ขอแล้วกันพวกนี้ ของดี โล ไม่ดีว่ะ โอ้ดีโคตร ซาสมาก็จะอย่างนี้เลยกันแล้วกัน10บล็อก ตึบ ตึบตึบ ตึบ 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 โอ้ไดมอนด์ ก็อีกครั้ง พุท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  ซอมบี้ ก็ฆ่าทิ้ง X เลย อันสุดท้ายตุ๊บ ได้แต่ขยะสดครับ ก็นี่ก็เป็น สำหรับ Lucky Block นะครับ ต้องดาวน์โหลด Block Launcher งั้นต่อไปก็ขอ mod นี้เลยก็แล้วกันเพื่อ เล่นอะไร Random Block ใช่แล้ว เป็น mod ที่เจ๋งทีเดียวก็คล้ายๆกับ Lucky Block เนี่ยแต่ว่าจะมีอะไรแตกต่างกันนิดนึง เคลียร์ก่อน ใช้ diamond หรือว่า ใช้นั่นนะจำไม่ได้ อ๋อ ไซโก block of gold เหมือนเดิมครับ คราวนี้ก็ขอแค่ 20 อันก็แล้วกัน ดาบ diamond มันจะต่างกันไหม เฮ้ย ไม่ได้ครับ โอ้ย ก็ต้องได้ไปรีมันใหม่ก่อน ลืมเลย แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ชอบมากๆก็กด sub สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ